มนุษย์ใกล้จะทำเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อยได้จริงหรือยัง เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว รายการเชิงวิทยาศาสตร์ของ บี บี ซี ได้ทำนายสภาพการณ์ของโลกในอนาคตไว้ในปี สองพันยี่สิบห้า ไว้หลายเรื่อง หนึ่งในนั้นคือการคาดการณ์ว่ามนุษย์จะสามารถทำเหมืองแร่ขุดเจาะโลหะที่มีค่าจากดาวเคราะห์น้อยที่ล่องลอยไปมาอยู่บนห้วงอวกาศได้ แม้ปัจจุบันความฝันของชาวโลกจะสามารถบินไปถึงเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อย แต่ยังไม่ปรากฏเป็นจริงดังคำทำนาย แต่บริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่งที่มีโครงการดำเนินธุรกิจค้นหาสินแร่จากนอกโลก ต่างยืนยันว่าพวกเขาจะเริ่มลงมือทำกิจกรรมดังกล่าวได้ในไม่ช้านี้ ภายในกำหนดเวลาที่เร็วกว่าการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญหลายคน ผู้ก่อตั้งบริษัท เอสโตรฟอร์ด ซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เชื่อมั่นว่าบริษัทของเขาจะเป็นรายแรกที่ได้ลงมือทำเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ทางบริษัทได้ส่งยานสำรวจโอดิน มูลค่า หกจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นสู่ห้วงอวกาศไปกับจรวด Falcon ไนน์ ของบริษัท SpaceX ที่ทะยานขึ้นจากศูนย์อวกาศเคนเนดีในรัฐฟลอริดา โดยเชื่อมั่นว่าในอีก เก้า วันต่อมา ยานโอดินจะเคลื่อนผ่านดวงจันทร์ และเข้าสู่เส้นทางมุ่งหน้าไปสู่ห้วงอวกาศลึกได้ตามแผน แต่เคราะห์ร้ายที่ยานโอดินเกิดปัญหาด้านการติดต่อสื่อสารที่ร้ายแรง จนไม่อาจทราบพิกัดและตำแหน่งของการเคลื่อนไหวที่แน่นอนได้ อย่างไรก็ตาม ศูนย์ควบคุมของ เอสโตรฟอร์ส บนพื้นโลกยังคงพยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าวอยู่ในตอนนี้ พวกเขาได้แต่หวังว่าปัจจุบันยานโอดินจะเข้าสู่เส้นทางที่กำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และจะใช้เวลาเดินทาง เก้า เดือนมุ่งหน้าไปยังดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบสอง โอ บี ไฟว์ ซึ่งได้รับการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีว่าอาจจะมีแร่ธาตุที่มนุษย์ต้องการอยู่มหาศาล ปัญหาหนึ่งที่ผู้ดำเนินการธุรกิจการทำเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อยต้องเผชิญ คือปัญหาของสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศที่ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าพวกเขามีสิทธิในการขุดเจาะทรัพยากรรวมถึงมีสิทธิในการนำออกจำหน่ายเพื่อแสวงหาผลกำไรหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ ดอกเตอร์โรซานา เดบราโน ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอวกาศระหว่างประเทศประจำมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ของสหราชอาณาจักรบอกว่าสนธิสัญญาห้วงอวกาศภายนอกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นข้อตกลงอายุเก่าแก่ที่สุด แต่ก็มีผู้ให้สัตยาบันมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ประเทศ ระบุว่าเราควรปฏิบัติต่อห้วงอวกาศเสมือนเป็นสมบัติร่วมของมนุษยชาติ แต่ไม่ได้ระบุว่าทรัพยากรในห้วงอวกาศเป็นของใคร ดังนั้นข้อกฎหมายข้างต้นจึงชี้เป็นนัยว่าการทำเหมืองแร่นอกโลกไม่ใช่สิ่งต้องห้าม